Hello everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูเจน นางสาวนฤมลผิวเหลือง ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หรือนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นั่นเอง วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในหนังสือ Grammar Clever English หนึ่ง นะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะ ของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เปิดไปที่หน้า สี่สิบสอง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของ Article a นะคะ Article คืออะไร Article คือคำนำหน้าหรือคำนำหน้าที่มี a นำหน้านั่นเองนะคะ a ตัวนี้แปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งนะคะ ถ้าเรานำ a มาวางไว้หน้าคำศัพท์นะคะ ก็จะได้คำว่าอะไรนะคะ อย่างเช่น a cat a แปลว่าอะไร a แปลว่าหนึ่ง cat แปลว่าแมว a cat ก็แปลว่าแมวหนึ่งตัวนะคะ หรือ a bat a แปลว่าอะไร a แปลว่าหนึ่ง bat แปลว่าค้างคาว a bat ก็แปลว่าค้างคาวหนึ่งตัวนะคะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะครูเจนขึ้นภาพให้ จากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ เป็นภาพแมวใช่ไหมคะ ได้คำว่าอะไรอ่ะ เอ ตรงนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะใช่ไหมลูก อะอะไร a cat นะคะ อ่านออกเสียงว่า a cat ความหมายของ a cat แปลว่าอะไร คำว่า a แปลว่าหนึ่งคำว่า cat แปลว่าแมว a cat ก็แปลว่าอะไรลูก แปลว่าแมวหนึ่งตัวค่ะ ถัดมาตัวอย่างที่สองครูเจนให้ลูกหมวกมาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหมวกปีกรอบใบเลยจะเป็นคำว่า hat นะคะลูก อ่าคำศัพท์คืออะไรนะคะคำศัพท์ก็คือคำว่า a hat a hat นะคะ a แปลว่าอะไรบอกไปแล้ว a แปลว่าหนึ่งคำว่า hat แปลว่าหมวก a hat ก็แปลว่าหมวกหนึ่งใบนั่นเองค่ะ ถัดมาตัวอย่างที่สามค่ะ เด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ เป็นภาพเสื่อใช่ไหมคะ อ่า จะได้คำว่าอะไร ได้คำว่า a mat a mat นะคะคำว่า a คำนี้แปลว่าหนึ่ง mat แปลว่าเสื่อ a mat ก็แปลว่าเสื่อหนึ่งผืนนะคะสำหรับเสื่อลักษณะนามเราเรียกเป็นผืนนะคะลูก อ่า จากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ เป็นแผนที่ใช่ไหมคะ ก็จะได้คำว่าอะไร ได้คำว่า a map a map article คำนี้ตัวนี้ก็คือ a นะลูก map เป็นคำศัพท์ คือคำว่าแผนที่ a แปลว่าหนึ่ง map แปลว่าแผนที่ a map ก็แปลว่าแผนที่หนึ่งแผ่นนั่นเองค่ะ ถัดมาจากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไร เป็นแม่ไก่ใช่ไหมคะ ก็จะได้คำว่า a hen a hen นะคะ บอกไปแล้ว article ตัวนี้ก็คือ a ที่แปลว่าหนึ่ง hen แปลว่าแม่ไก่นะคะ a hen นั้นก็แปลว่าแม่ไก่หนึ่งตัวนะคะ แม่ไก่ลักษณะนามเราใช้เป็นตัวนะคะลูก อ่า จากภาพเด็กๆเห็นเป็นอะไร เป็นกระทะใช่ไหมคะ อ่า มี article a นำหน้าก็จะเป็น a pan a pan นะคะ อย่างที่บอกไป a แปลว่าหนึ่ง pan แปลว่ากระทะ a pan ก็แปลว่า กระทะหนึ่งใบนั่นเองนะคะสำหรับลักษณะนามของกระทะ เราใช้เป็นใบนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันในหนังสือเล่มนี้นะคะ Grammar Clever English หนึ่ง หน้า สี่สิบสอง เหมือนที่โชว์ให้ตอนต้นคลิปเลยนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบสอง นะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าแปลตามตัวอย่าง แล้วเขาก็ให้มาว่า a แปลว่าหนึ่งนะคะ เรามาฝึกทำกันเลยค่ะ อ่า ข้อที่หนึ่งเขาให้คำศัพท์คำว่า cat แมวมา แล้วเขาก็มี article a นำหน้าก็เป็น a cat ก็แปลว่าแมวหนึ่งตัว ใช่ไหมคะ ข้อสองเขาให้คำศัพท์คำว่า bat มา แล้วก็เป็น a bat จะแปลว่าอะไร บอกไปแล้ว a แปลว่าอะไรลูก a แปลว่าหนึ่งคำว่า bat แปลว่าค้างคาว a bat แปลว่าอะไรลูก อ่า a bat แปลว่าค้างคาวหนึ่งตัวค่ะ ถัดมาข้อที่สามนะคะคำศัพท์เขาให้คำว่า rat ที่แปลว่าหนูนะคะ แล้วเขาก็ให้มาว่าคำว่า a rat a rat นะคะ a แปลว่าอะไรลูก a แปลว่าหนึ่งคำว่า rat แปลว่าหนู a rat แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าหนูหนึ่งตัวนะคะ ลักษณะนามของค้างคาวกับลักษณะนามของหนูใช้เป็นตัวเหมือนกันนะคะลูก ถัดมาข้อที่สี่ค่ะ ได้คำศัพท์คำว่า hat ที่แปลว่าหมวก แล้วเขาวงเล็บให้ตรงนี้เป็นลักษณะนามนะคะลูก หมวกเรียกเป็นใบนะคะ อ่ะ แล้วก็ให้มาคือคำว่า a hat a hat บอกไปแล้ว a แปลว่าหนึ่ง คำว่า hat แปลว่าหมวก a hat ก็แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหมวกหนึ่งอะไรคะ หมวกหนึ่งใบนะคะ ถัดมาข้อที่ห้านะคะ เขาให้คำศัพท์คำว่า mat มา M A T mat คำนี้แปลว่าเสื่อ แล้วก็วงเล็บให้ว่าผืน ลักษณะนามของเสื่อเราเรียกเป็นผืนนะคะลูก ได้คำว่าอะไรมา ได้คำว่า a mat a mat นะคะ a แปลว่าหนึ่ง คำว่า mat แปลว่าเสื่อ a mat ก็แปลว่าเสื่อหนึ่งผืนนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อที่หก ได้คำว่า pan กระทะนะคะ ลักษณะนามเขาให้มาเป็นใบนะคะ ได้คำว่า article มาคือ a ได้ค่ะ a pan นะคะ a pan นะคะ a แปลว่าหนึ่ง pan แปลว่ากระทะ a pan ก็แปลว่า กระทะหนึ่งใบนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่เจ็ดนะคะ เขาให้คำว่า can มา C A N can ความหมายแปลว่ากระป๋อง ลักษณะของกระป๋องกระป๋องนะคะ เราเรียกเป็นใบใช่ไหมลูก แล้วเขาก็ให้เป็น a can นะคะ a can a แปลว่าหนึ่ง คำว่า can แปลว่า กระป๋อง a can ก็แปลว่าอะไรลูก แปลว่ากระป๋องหนึ่งใบค่ะ ยังไม่จบนะคะเด็กๆ เรายังอยู่ในหนังสือหน้า สี่สิบสอง ค่ะ เรามาเริ่มข้อ แปด กันเลย ข้อ แปด นะคะ ได้คำว่า fan F A N fan นะคะ แปลว่าพัดหรือพัดลมก็ได้นะคะ วันนี้คำว่าพัดลักษณะนามเราใช้เป็นด้ามนะคะ ได้คำว่า a fan a fan a แปลว่าหนึ่ง คำว่า fan แปลว่าพัด a fan ความหมายก็แปลว่าพัดหนึ่งด้ามนะคะ ถัดมาข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าได้คำว่า van ความหมายแปลว่ารถตู้ ลักษณะนามของรถตู้เราใช้เป็นคันนะคะลูก ได้คำว่า a van a van นะคะ บอกไปแล้ว a แปลว่าหนึ่ง van แปลว่ารถตู้ a van ก็แปลว่า รถตู้หนึ่งคันนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สิบนะคะ ได้คำว่า man man ที่แปลว่าคนผู้ชายนะคะ ลักษณะนามของคนเราใช้เป็นคนนะคะ ได้คำว่า a man a man a แปลว่าหนึ่ง คำว่า man แปลว่าคนผู้ชาย a man ก็แปลว่าคนผู้ชายหนึ่งคนนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ได้คำว่า bag B A G bag ความหมายแปลว่ากระเป๋านะคะ กระเป๋าลักษณะนามเราเรียกเป็นใบนะลูกนะ ได้คำว่า a bag a bag นะคะ a bag หมายถึงอะไร คำว่า a แปลว่าหนึ่ง คำว่า bag แปลว่ากระเป๋า a bag ก็แปลว่า กระเป๋าหนึ่งใบนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สิบสองค่ะ ได้คำว่า cap C A P cap ความหมายแปลว่าหมวกแก๊ปนะคะ ลักษณะนามของมันเรียกเป็นใบนะคะ ได้คำว่า a cap a cap นะคะสำหรับความหมายของ a cap นั้นหมายถึงอะไร หมายถึง หมวกแก๊ปหนึ่งใบนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สิบสามนะคะ ได้คำว่า map M A P map ที่แปลว่าแผนที่ ลักษณะนามใช้เป็นแผ่นนะคะลูก ได้คำว่า a map a map a แปลว่าหนึ่ง คำว่า map แปลว่าแผนที่ a map ก็หมายถึง แผนที่หนึ่งแผ่นนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อสิบสี่สุดท้ายได้คำว่า rag rag R A G rag ที่แปลว่าผ้าขี้ริ้วนะคะ ผ้าขี้ริ้วลักษณะนามเราใช้เป็นผืนนะคะลูก ได้คำว่า a rag a rag นะคะ ความหมายของ a rag หมายถึงอะไร a แปลว่าหนึ่ง คำว่า rag แปลว่าผ้าขี้ริ้ว a rag ก็หมายถึงผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืนนั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของ Article a วันนี้เรามาฝึกแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาฝึกแปลเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะสำหรับวันนี้ครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ thank you bye.